แต่เรื่องไอ้ใต้นู่นนุ่ยละกว่าป้ากูใต้ลงบนม่อมตุกเตียว กูยืนใต้ตั้งแต่มึงลงมาจากดน กว่ามึงคอยเล่นนะที่นวลนายพอนู่นนุ่ยมาปั๊บไม่ยืมตังกับก็อย่ารูปเปรียเก่าจริงจัดมันเด็ดกว่าป้านี่ยาอย่างรูปเลยอย่างรูปเห็นบอกกูว่าหยุดตั้งแต่วันดูดบุหรี่โลกไอ้ก้องโลกกันหยุดแล้วแต่ว่ารูปก้องเปือนเออ ให้มันได้แบบนี้ไอ้กว่าป้ากูเบอร์นี่แกเจอไม่โตกันที่นวลเออเบอร์เจอยักษ์ เบอร์เจอยักษ์เออตายนู่นนุ่ยตายไอ้ เบอร์เบอร์เจอยักษ์อีตายโอ้มึงแหละขึ้นจ้ามเจ็ดเจ็ด พอขึ้นจ้ามเจ็ดเจ็ดแล้วมาขึ้นเก้าเก้าจ้ามพอเก้าเก้าจ้ามแล้วมาจ้ามเจ็ดเจ็ดพอจ้ามเจ็ดเจ็ดแล้วขึ้นเก้าหนึ่งหนึ่งพอเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วมาจ้องเจ็ดเจ็ด งวดหน้ากูว่ากูเจอเก้าเก้าจ้ามแล้ว น่าขึ้นอยู่จริงกว่าป้าไปดิเออจริงหยุดหยุดจะมั่งแต่นู่นหน่อยเอออย่าจูบมันนะกูพอเห็นไอ้นู่นหน่อยดูดยาแล้วมึงว่ากูยังนึกเห็นดูตันผู้ใหญ่จำเลย มึงจำได้ไหมวันนั้นแต่ผู้ใหญ่จำไปเชิญนายอำเภอมา มาเล่นไอ้พี่น้องชาวหมู่ทิพย์กวางว่าบ้านเราต้องเป็นชุมชนเข้มแข็งต้องปงต้องเป็นชุมชนที่ปลอดยาเสพติด กาเตียนมึงว่ากับพี่น้องชาวหมู่ทิพย์มากันเต็มมาหนังกว้างนายอำเภอตะเล่ง นายอำเภอกับผู้ใหญ่จำอยู่หนังเกี้ยงกัน อันนั้นแต่ว่านายอำเภอพอทำตาเล่งได้ตรงจำคำไอ้นู่นหน่อยไม่รู้มาแต่น้อยเสกไปหนังหน้าเผือน มาน้อยนู่นหน่อยวันนั้นมาแต่เล่นเก่ง อันกาเตียนมึงว่านายอำเภอพอเล่งได้ตรงจำคำไอ้นู่นหน่อยก็ไปตึงตดเทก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 ก็ไปหนังตึงนายอำเภอพุทธแล้วจากอ้อยาเต้นมา จากอ้อยาเต้นมาตึงมันมวนไม่เจมงเล็กๆแล้วว่าเตาเมทินนั้น อันนู้นมันจุดแล้วมันดูดปนดูดปนว่าควันมองตึงนายอำเภอแกยาไม่ใจแกรูปนี่แกมักจี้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  นายอำเภอแกตั้นกแกต้นควันยารูปไม่ได้แกยกขึ้นพืชท่านประชุมเองแต่ท่านผู้ใหญ่จามผมขอตัวก่อนวะ อันนู้นมันปนกันนัดนายอำเภออย่างโดดควันยารูปก้องมันกูปนกับเกลียดกูนี่เกลียดก้อยเกลียดนายอำเภอ เกลียดจอยเป็นจึงนายอำเภออะไรแต่กราดควันกล้วยมันพึ่ง
คำโบราณตันว่ายุงรายว่าเสือโตกทองกับ เถงแรงไรแล้วติดเบลอมาคันโย คำว่ายุงรายว่าเสืออย่าเอามาเล่นกับครัวดิ ใช่ ยุงพี่ไรรายว่าเสือ ปันนี้ว่ากูกูกูตามมึงที่ สมมติว่ามึงหนังกินเหล้าอยู่กับเพื่อนหน่อยอัน อ่านนานนึงงานแต่งงานหรืองานบวชอะไรก็ไม่ว่า แต่นี่มึงหนังกินเหล้าอยู่ไหนอัน เพื่อนเจอเหล้าเต็มโตหมด เงียบเมาเตียนกลับบ้าน พ่อไปตึงเปิดตู้เชื่อนอนอยู่มุงนึง อยู่มุงนึง ตายุ่งรายว่าเชื่อนายเจงนอนมุงน้อย ไม่ต้อง เขินมันค่อยบังคับแรง แล้วมึงกูตามเลยที่สมมติว่าหนังกินเหล้าอยู่กับเพื่อนในงานบวช เพื่อนเจอเหล้าเต็มโตกับนั่นเจออบตเจอจ้อจอเจอเต็มโตหมดกินกับกี้การทีนี้ยับมงทีนี้กลับไปบ้านไปตึงเปิดตู้เชื่อนอนอยู่มุงหนึ่งยุงนอนอยู่มุงหนึ่งอยากจะว่านายนู่นนุยนอนมุงน้อย คุยรับไปนอนในเจ้าก๊อบอยู่ใจกูไปเดี๋ยวเขากินเหล้าหลาไม่ดีวะ เปลี่ยนพอได้แรงแล้วแรงจริงพอจันอยู่ว่าไงนิดหนึ่งแรงเอาจริง แรงไงเจ้าเวลา เดี๋ยวอาจารย์โกรธเรา กี่โกรธที่ตายเราเด้ จักจิตที่แล้วแล้วกูมัดโยนคุดจัง ท่านอาจารย์ท่านเป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่หนุ่ยครับผมยอมรับครับ ประธานอาจารย์นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ให้เบอร์เนี้ยต่อเจ้านี่แน่นอนแล้ว วันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดแน่นอนออก เก้าเจ็ดเจ็ดอาจารย์วะ เก้าเจ็ดเจ็ดดู เหม็นกันนัดน้อยห้องโบสถ์แทง อาจารย์ใจเอง ห้องโบสถ์แทงโอ้ระกังโต๊ด จ้าลาการประเรียนลอย แต่ทำไมออกไอ้นั้นเจียงไหวออกตุดงรักฝัก แต่เหม็นจริงไอ้ของอาจารย์เรา ขนาดเจิมรถเจิมหัวนี่เด็ดขาดเลยของแก เจิมหัวเออเจิมหัวจนนี่โอ้เจิมรถก็ดี ล้านบาวกู เจอรถได้สามวันป่าไม้อาจารย์เจิมจนเจ็ดรุ่น ซอยหยิบแปลงปิด
เป็นวัดซะเพื่อนเรา
นุกเลย
อ่าสิน สินอยู่ไหนอยู่ดูไบอ่ะ เออเดี๋ยวเราไปหาเราเดี๋ยว เราเก้เราไปตั้งตำเล่ไปรู้เนาะ
เก่น้อย
ไปเอง
ไปน้อย
ไปเองเดี๋ยวดูไบ
ไกลยัน
ไม่ไกลนี่วังวิเศษนี่
เห็นว่าดูบ่อย
อันนี้ว่าตักลิ้นไปปลูกปาล์มอยู่ที่วังวิเศษ ซึ่งห้าปีแล้วปาล์มไม่เป็นลูกง้อหนังดูบ่อยกันที่กลางเนี่ย
ผมแรกไอ้เรื่องมอง
เออเพื่อนไปดีไม่ต้องห่วงเพื่อนจ้า ฮะ โอเคโอเค ฉันชวนไม่ลบจังนะเนี่ย อ๋อโอเคโอเค เออไม่แกไม่ค่อยวางกันเนี่ยตอนนี้ จ้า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  เตะปรึกษาหน้านอนมึงไม่ทำไรมึงเห็นก็ว่าเตะปรึกษาปัก คนอื่นตามเลยแต่แกนปัก
คนละปักกันบึ้ง
เออนี่ก็คุยกับน้องสาวที่ที่ นะเพื่อนจ้าจ้า หรอ ปูเหรอ ปูอยู่ไหนน้อง นี่เปื่อนปีสิ้นนี่
ออฟ
เราอยากไหมเปื่อนสิ้น
แกตัดสินจำคุกแล้ว
โอ้ จ้าจ้า ก็รอรอยแล้วนี่น้อง นะปู ปูขึ้นให้ตอนไหนครับ ถ้าขึ้นแล้วก็ดีครับ ฮะ ได้จ้าปูขึ้นให้นะน้อง อย่าให้จันพลัดใบนะน้อง จ้าไม่ใจออกแล้ว เสียจัดเลยนั่งเหียนรถเดี๋ยวมามาแลกกับปูวิทย์
ไปพระมาแกติดตั้งนะ
รอ จ้าน้องจ้าจ้าจ้า รถปีอ่ะไม่ถึงเจ็ดปีตี แต่โยกับปีนะ อ่าปีเตอร์มันโยปีแล้วปีเลยเดี๋ยวอ่ะ อ่าไม่ที่เอ็กจ้าจ้า
น้อย
โอเคนะปูปู บอกน้องๆในจ้าป้าว่าอย่าต่อยกันนักแรงนะเนาะ มวยจองเจ็ดไม่เคยเล่แล้วเล่เดี๋ยวจ้าป้าปูกันหมดแล้ว รอบไรกันนะน้อง กินกาวีกันนะ เรียวเรียวปีไปคงเรียปีเจอแกลไปให้เจ้าหน่อย
แต่มึงว่างที่นู่นอย่ามัวที่กูเลยมันเป็นเรื่องนั้น
ก่อน ไม่ควรที่จะรับผู้หญิง อย่างหนูเนี่ยไปเป็นพระชายาของพระองค์แต่พระองค์ก็ยังรับสั่ง เกมบังคับ ว่าให้ให้หนูเนี่ยแต่งงานกับพระองค์ไม่เอาคนบ้านเมืองนี้ไม่เอาอย่างเด็ดขาด เธอจะเอายังไงก็ฉันก็เชิญ ฉันในฐานะที่เป็นประชาชนของบ้านเมืองนี้ ฉันยอมตาย เอาสิใครแน่จริงมีสิทธิ์อะไรที่จะมาเอาคว้าชายซึ่งเป็นที่จงรักภักดีของฉันไป ไม่หรอกนะ หนูไม่ ไม่ฝากผืน จะไม่เคี่ยวเข็นไม่บังคับ แล้วก็ไม่อยากที่จะฝืนความรู้สึกของประชาชนในบ้านเมืองนี้ ในฐานะที่น้าเป็นตัวแทนของประชาชน หนูก็จะไปนะ พี่หนูนุ้ย ทูลตอบพระองค์ด้วยนะ ว่าบุษบาลืมตาแล้วก็ตื่นจากการหลับขวัญแล้ว บุษบาหลับขวัญมานานขวัญจะแต่งงานกับพระองค์จะอยู่กินกับพระองค์โดยที่จะไม่ยอมนึกถึงคำพูดของตัวเอง ว่าเป็นใครมาจากไหนนะ บุษบา บุษบามานี้สิ <laughs> เธอเป็นผู้หญิงที่ดีมาก เธอรู้จักตัวเอง แม่ยอมรับนะ มานี้ชิลูก แม่ด่าว่าทายเธอเธอไม่เคยอ้างถึงจิต ไม่อ้างถึงสิทธิในการเป็นเมียของฟ้าชาย แม่ถือว่าเธอเป็นคนที่ดีมาก แม่รับเธอไว้ที่นี่แล้วนะเป็นใครเหรอ แม่คือพระนางเจ้าเกตวดีแวว อ่า โอ้กราบถวายบังคมกับพ่อแม่ ถวายบังคมเพคะ พระนางเจ้าเกตวดี